ผมฟันห้องน้องประยุเวลาน้องประยุเหี่ยวจบมปลายแล้วผ <c oughs> มฟันของน้องประยงยักยักปิดยังยัก,ยกปิดยังสมมติว,ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นยักซอยน้องประยุกผ <c oughs> มฟันของน้องประยุยักให้เพื่อนซอยอยังยองข้ออวยพรห้ผู้ใหญ่เจริญบุญ พ่อค่ะอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็ง,แ,ขงแหงเดือซาธุสาธุทุกคนตอนนี้อยู่ที่บ้านประยงทุกคนนะเนาะเลาเพิ่งเดินทางมาฮอดบ้านนองประยงทุกคนหมู่บ้านพี่น้องสุนพมงอยู่ที่ทางหมู่บ้านสุนทรบดีนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถักทายสบายดีกับน้องทุกคนก็เื่นกันอ่าก็สบายดีท่านผู้ชมคุณทานเนาะเดี๋ยวเราคุกทานเนาะนี่ตอนทํานเขาซื้ซองวิธีคนลาวทุกคนเบา้าคิงทุกคนเนาะเ้นเกาเ้นเคยเนาะไปเพื่อเป็นการบอสเยเวลาเอาเขาไปห้าน้องกันว่าน้องเฮ็ดยังอยู่ว่ามือนีน้องมีเหียนทุกคนแล้วก็น่าจะเลิกเหียนล้วแหละโอเคพอดีเบาคิงมาทางนี้เดี๋ยว เออมือนี้บอควิ้งมีแนออกมาตอนน,อน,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 อน้องได้ทุกคนน,อน,น,นะโอเคมีแนออกมาตอนน้องแล้เนาะไปเขื่อนการหมดเสียวเวลาขเขาไปเลย ย้อยงย้อยยงสบายดีมีคนอยู่บม in> ีคนอยู่บสบายดีสบายดีโอ้มองกระยุงเห็นยังอยู่บบห้าเลยเห็นไหมฮลงเห็นมห ก็เหมือนงนงปดป็นเอชนนอนั่งนี้ก็ได้นั่งในก็นได้เออเจงบ่เจงอยู่เจ้งอยู่โอเขเฉยแตัวนต้เไปเป๊ะจังนั่งในก็นได้อือเดี๋นะนันนีไปหงเหียนฮะเลือดดนเรอนเลยฮะเลยนี่ฮะเลย เอยให้ลยอาเลดือเดินแล้เตน้องงมี้สาอยไงนี่พื้นท่นพื้นท่านนี่กะวสาพื้นท่านพื้นท่านออ้วิสาพื้นท่านน้องประยุกต์อยู่ห้องหมอซีเนาะดหมอซีอ๋อมืบรฟอนเลวะฟอนเตน้องบรทันไปฟอนซบรฟอนดืน้องเลือนเงินดนแล้วเตยน้องย่งขึ้นน้ซึ่งเตนมาทำมา mở đầu khoa khoa lần một mặt khen nó chứ borre maha nấu lắm mùi níu mì gửi ma gie ma yam pinore a carnau bóng bán nấu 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 Ác nấu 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 Nao nấu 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 เน่าโแล้วก็ย่างย่างไปโดยประมาณจักนาทีย่างไปโรงเรียนอะประมาณสิบห้านาทีสิบห้านาทีเลยสิบห้านาทีไกลเมื่อยบ่ไปนะเมื่อยเลยเร็วอุงเหียนกินข้าวแล้วบัยังเห็นไหมกินบแรงบับัวมีบัมีย่างบับัมีกิน บ่มีบ่มีอ๋อมื้ดวันเศร้าเนาะโดยมือวันเศร้าน้องสิไปไสเมื่อกี้พ่อโทรมาว่าถ้ามีดลบไปให้แล้วน้องไปให้ไปไปช่วยพ่อแม่ตำมันเลยตัดมักเลยยนี่ตัดตัดมักเลยอย่างบ่แล้วเถอะบอกปั้นมันเลยปั้นเขาเลยโอ้ปั้นเขาเลยตำมันเลยให้น้องไปทางได้ก่อทางทางยาพื้นเมืองบ่ ไก่ปะปังบุงปังบุงเปียเปียะจีไม่ซอยเอือไม่ซอยไม่ซอยหน่อยห้วยเดือ่่อี่บะแมนห้วยซอยไก่บานห้วยเดือไปเราไปซื้อเลยนบ่ไปซื้อบโบโบเขาห้อมบานห้วยเดือฮันเนาะไปซื้อเลยเนาะไปซื้อไปเรามันจะมีอันห้อมเขาบางทรายมันบ่เม็นปลายว่าปลายยาพื้นเมืองบ่นี่บ่มียาพื้นเมืองบ่ บอบอมันย <laughs> ังยาเชีโอเคเมื่อคืนมาเน่าเน่าไรบ่เน่าไรเอาไม่ไปให้ทรายแคนั้นไอชี <laughs> ไอชีสิเป,ป่า <laughs> น้องก็สิไปเลยไปน้บปงก็ไปไปแล้วเมื่อไรมาวันที่ บ๊ะบุฮูบุหัว่ามีรถไปบอ่อนยังบุฮูเธอเพราะว่าเดี๋ยวไปไปเราเอาเอาไปนำได้เอาพี่ลิปซีนพาน้องอับกับน้องไปยังไงหล้วไปไปไปปัน่นเขาเดิปั่นเขาแสดงว่ญญาบุมีพ่ายยุ่เหือนรอบุมีแสดงว่าบุ๋มพ่ายยุ่เหือนโดยก็ุู้หนะคือเชืนะ่อคนนี้ S <S <ม>เสื้อกันหนาวสันบุมีวะเสื้อกันหนาวหัวนุ่มตัวนี้ไปมันเน่านะบุมีพังห้มดิพังห้หมบุม๋มพากันเดี๋ยวพังห้มบางๆแล้วมีปะบุ๋มีเดี๋ยวพังห้มบางๆแล้วมีปะบมเมื่อคืนมาหน้าเย็นเลยคนเนาะนี่เป็นน้องประยุกเพิ่นว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ทุกคนที่บ่คิงมาห้าน้องนี่เนาะ แล้วก็เพิ่นนี่สิไปมื้อเย็นวันเศร้านี่คันมีรถคันมีรถแล้วเพิ่นสิข้อไปนำข้อเจ้าสิไปนอนให้ไปตัดนั่นก่อมักเลยเมันเลยเดไปปั้นเ้าเดปั้นเ้าเดโดยบุไปปันป้นเ้าช่วยแม่ดโดยออ๋ปั้นเ้าว,วา่าสเดาภาษามงนอนเละฮะนอนเละเ <c oughs> ดาเบรของน้องก็สิไปปัน้นเขาปั้นโบได เป็นกำลังใจให้เลยเอาเนาะผู no? ้นี้เดี๋ยวซื้อยังผู้นี้เนี่ยป้าดิป้าดิมันลูกผู้ใดลูกอาลูกอาเฮียเราซื้อเก้งบ่อตักันได้เก้งนะเก้งหัวเก้งคือประยงบ่บ่ประยงเก้งบ่เก้งนี่ลงเก้าบ่อเมนโอ้ลงเก้าเตี้ย ของัาษา <c oughs> เราเนี่ยเดี๋ยวไอ้พระโฮมกะมีเด้เพราะบอกกิ้งเห็นดูมีอยู่ทุกคนแต่มันบางมันน้อยคือสีเย็นหนะูเนาะเสื้อแขนเนาอนองประยงก็ว่าบบุ๊มหมีงูแรงบุมเห็นยังกินกิบบนข้าวก,กับน,น้ำตำเคยเดี๋ยวบอกิ้งมีข้องต้นไม้หัวเมีอันซื้อห้องฟ้ามาให้ มืออน้องประยงสิไปให้คันบบไปให้อ่าไปช่วยพ่อช่วยแม่ก็ส่วยไร่ไปเหมนเศรอาทิตย์ก็ไปหับจางเนาะเลยไปหับจางตีมักเลยบบไปตัดมาเลยซึ่งไปตัดมักเลยนี่มือนึงเขาให้เขาเลยเส้นหาเส้นหาเส้นหาเขาเลี้ยงเขาผมเปล่าโเลี้ยงเตะผัดฮะเลี้ยงเตะผัดผัดผัดหรือผักผักกาดนะเออเลี้ยงได้ ผักกาดแท้ยังเห็ดแกงเห็ดต้มต้มต้มใส่สิน้นโม่เลยอ๋อหมดมือเลยเนาะห้าโมงมาเลยเราไอ้ครีม <c oughs> ท่านตืน่นนิดนึงได้ยินว่าเ <c oughs> หืน่นร่างนี้นี่นะน้องยูนี่นะดินนี่บ่แม่นของนองวะเลยบ่แม่นเป็นของเพา้าของอาของอาแล้ว เขาให้ยู่ฮอดปีใดบโบโหแหละตอนได้สื้อได้ดินแล้วเอาไปซะตอนนี้กำลังตอนนี้ยังบุมีดินยู่เท่าเนะาะแต่ว่ามาข้าอยู่นําดินอาโดยเอาได้ยินว่าปีนะ้าเขาสิเจ้าสิาสบบาให้ยู่แล้วสิบบาปีนะ้าดูไซอาซิมา,ย,นะา,า,มายู่แล้วาอาซิมายู่แล้วลูกไซอาลูกไซอาโดยอ๋ออันนี้มันอันนี้มัน,ม,นมันเฮือนนั่นพ่อแม่ประยุกต์ปลูกวะ สแสดงว่าตรงในมางเนาะมางแต่ว่าบุยบล็อกดินดอยู่ <c oughs> สไปอยูใส่หรอป่ะปเนี่ยโอ้โหฮะจริงจรงจริงโอ้ยบงปะยงบุมีดินอยู่แต่ว่าทำไมเคียงไปซอบถ้ามไทยบานว่ายัางมียังมีดินดินรวมบานบอกมีดินรวมบาลผู้ผลแต่ว่าก็ต้องได้จับจอ,คองคนใ่ครอบครัว ครอบครัวทุกญาก็ต้องได้ไปจับจองแล้วก็ต้องได้ไปซ่วยเอาทุกคนราคานั่งก็ต้องได้ลมกับไหนบ้านเนาะอันนี้เป็นน้องประยงถือว่าปีน้านี่เขา้าลูกไส้ลูกไส้อาสิวะเลยิมายู่แล้วเข้าให้ออกจากดินตัวนี้ถือว่าน้องประยุกกับครอบครัวจะบ่มีดินอยู่เดี๋ยว มือนี้บไปส้วนที่โบมาไปอเพราะว่ามือนี้มันมันอาจจะค้ำไหวเนาะว่าน้องประยงไปเฮ็ดไปปลูกผักบ่ปลูกผักใส่ส้วนดินเพ้าดินมับนบ่คงอื่นพันสเราอื่นได้สัตว์มั่วอื่นเหรอเนี่ยโบโบเปนพี่น้องเขาบอกว่าอื่นนี่ได้แต่ว่าไปข้อ,ขอเขาเจ้าเฮ็ดทียไปข้อเขาเจ้าปลูกผักไว้กินเนาะ เพราะว่า <icana>, <favorite> บูมีดินดูบูมีดินแต่ว่าความดูบ้านคือแม่ประยงกับน้องประยงไปขุดน่านผักครับไปปูปูแต่ผักกาดวะผักห้อมกับปูผักข้อมในแบบผักกาดดีมือหน้ามือหน้าไอมาไหวคนนี้เราเอาไปเนาะเดี๋ยวมือนี้ เบลคิงสืเอามัก้ำไม้มีขอบใจด้ออ่ามีอยาย่าคุ่นี่ใจดีเพิ่นฟ้าเงินเงินมาให้ให้เบลคิงซื้อเครื่องซื้อข้องจำนวนหนึ่งแล้วก็สิเอาเงินให้จำนวนหนึ่งมันจมีซิมูอ่ะิ้งซื้อขอบใจด้วยโล่ึงเ,เขาสร้างเป็นโล่ไปนรซื้อเส้นหนึ่งเลยนี่ ตัวนี้มีสิบเพอสิบทงป,งป้องปากแพ็กหนึ่งรวมกันเป็นเส้นสรางสิบห้านี่นะอันนี้เส้นหนึ่งเป็นซ่องเสน้นสร้างสิบห้าซองเส้นสร้างสิบห้าเรายังมีเงินเดี๋ยวไอซิมอลให้นี่มันไอยันซิมอลฮะไอยันโอ้ผู้ฟ้ากนันเดี๋ยวดยเดี๋ยวผู้ฟ้าเราเป็นอ่าเป็นคน,คนไทย,ยเป็นคนไทยยวน ผู้ที่ฟักเครื่องมาให้น่ะจะแม่นอ่าซื่อโต้งซื่อโตงเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทยอยู่เลยเนาะออันนี้เป็นน้ำใจของเพิ่นฟักมีแล้วก็ฝักฟักเงินมาให้บ l กคิงซือ้ออ่าเครื่องคล้อ,องฮั้นแล้วก็มีเสือสิ่นมูโรนึงแล้วก็ซือ้ออ่า กองป่าแพ็กหนึ่งมี10ห้อแล้วก็นี้เป็นเงินำจำนวนทีเลือทีเลือจากการซื้อเครื่องคฟฟ้ามาผันหนึ่งถืออยู่6เส้นกับอ่าหกเสน้น67สิบเดพันเตว่าไปอนอ่าอนผ่านฮานเข้าเลยคิดราค่าค่าบริการเข้า10บพันหกเขาเลืออยู่ ซื้อเครื่องไปซ่องเส้นสามสิบห้าเลืออยู่ซีเส้นกับเสาห้าพันอันนี้มอบให้น้องประยงเอาไว้ซื้อยูซื้อกินหรือว่าซื้อข่องไว้ยังซื้อเครื่องซื้อข่องซื้อเอ้อยไปซื้อไปสิ่งสิ่งจำเป็นของน้องเขาแหละทำใจไร้เด้อให้น้องประยงตั้งใจเหียนเด้อให้ได้ทีนึ่งเด้อได้บ่ บ่ได้ดเขาเก่งค้นสูครามสามาโะไอ้สำเดกับสำนันเนาะโดยเออหนันแมนนำใจจากไอ้โต้งหรือว่าพี่โต้งจากประเทศไทยพี่โต้งว่ะแมนที่ฟ้าเงินมาให้น้องไปยงซื้อเครื่องซื้อข้องใส่จำเป็นเนาะแล้วก็ฟ้าให้ไอ้เบ้าคิงนี่มาเบิ้งน้องนี่มีอย่างคัดยังวะเนาะเป็นสี ส่วยตืมราเลี้ยงเสื้อผ้ากับผ้าห่มาะว่ายามนี้เป็นยามหน่าหมายคิงหมายเห็นน้องประยงนุ่งสุดแบบนี้ถ้าว่าอันนี้เป็นอันเสื้อแบบยังมีเสื้อตืมวะน้องประยงวาโบมีนุ่งสุดแบบนี้ไปตำเสาเลยโดยเดี๋ยวให้น้องอวยพรให้ไอ้ตุ้งเลยโดยน้องประยงข้ออวยพรฮาลุภูริศบุญ ข้าหาอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข้งแหงเดือสาทุสาธุอ่าพี่โต้งเนาะอ,อันนี้เป็นคำเบาว้องนองป่่งยงเก้ายาเง้า่่่่่่ย่่่่่่่่่่่่่่่อ่่ออ่่่ย่่่่่่่่่่่าง่่ย่่่แบ่เ่่่อก่่่่้เ่่่่่่่่่่่่่น่าว่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่ว่่ั สัตว์เป็นบระัทไทยโมโหนี่เป็นน้องประยงขอบใจพี่โต้ที่เป็นทรงขวบช่วยเลื่องมาช่วยนองเนาะนี่่หลตมีซินมู่ฮันโหลนึงแล้วก็มีป้องปากจะให้น้องประยงมือแรงกันเดี๋ยวน้องประยงสีเฮ็ดย่างกินโมโหมาต้มมีกินกันได้ต้มมีกิน ออเดี๋ยวมแมลงจะให้ประยงเฮ็ดเขากินแซ่บส่วนให้น้องให้น้องเศร้ากินเด้อในเฮ็ดซีนเฮ็ดซีนมูกกินเอาต้มมีกินไร่เธอหรอเอยักกินเลรอยักกินซีนยักเห็นประยงกินซีนโอามีเติมคำท่ามหนึ่งยักท่ามน้องปะยงเกี่ยวกับอันนี้เป็นสมมติว่าประยง เรียว่าไงเรียกบุงก,กองสมมติว่ามีผู้น่า่ใจดีเพื่อนยักซอยนยนงปะยงขมฟันขงนองปะย,ง,ง,ง,ปะยงยักให้เพินน่นซอวยย่งงนงตอนนี้เลยอยากให้ซอยสีืดินเด้สยเฮ็ดเงินเด้เพราะว่าตอนนี้บ่มีดินอยู่นี้บ่ม่นดินขงนนงหระโดยบ่มน่น นี่เมนดินข้องอา่านเราเข้าเจ้าให้อยู่ส <treating Napoleon> ัวขาวโดยเราเมื่อปีน <gamma> ี <breaks> ้เขาเจ้ะใช้อ้อฟหรอโดยเขาใส่อ้อนดูดูใส่ข้องอ่านสิมาอยู่ใส่ข้องอ่านสิมาอยู่โดยอ๋อยักษ์ขันถ้าเป็นไปได้ยักษ์ให้ผู้ใหญ่ใจดีขันขันขันจะขันมีผู้สมัครซอยเนาะนี่สมุดเนาะ ยยังให้ซอยเราเรื่องดินดินซียูต่อเน,นี้ดินซียูก็บ,บม่มีตรงไรอาศัยดินของอาปีนาดินอานี่ที่ลูกทายของอานี่ยจะเอาเมียที่เ <c oughs> อาได้ได้ส่งซ้ำปีสีสสส่ห้าปีแล้วอ๋อแต่ว่าลูกเราก็บ่มีล,ลูกเพ่นก็บ่มีอ่ะดินยู่เนาะโบ่บ่มีเ๋าก็เลยซีมายู่นี้เลยประยงกับตรงไรออกเนาะเพราะว่าบูมีดินประยงเลย เราสิไปยชน์ช้กัอย่างบุงเธอบตอนนี้อย่งบุงสตากรรมเธอเนาะเราลองย่างไปโรงเยนทุกมือวะเดยเมื่อยบ่เมื่อยย่งอะเรือกว่าลึงเล้อนีลึงนะลึงล้ลึงลึงเราืเมือยเมื่อยอยู่เมื่อยอ้แล้วดเดียบยักใดบ่ขันสมุนมิคนอีกซอยยั ประโยคเดี๋ยวสุดท้ายไอ้ข้อทามเกี่ยวกับข่ามฟันของน้องประยงเวลาน้องประยงเหียนจบโมไปแล้วขมฟันของน้องประยงกยักยักปิดยังยักปิดย่าง ยายายเหียนภาษาจีนฮะยายเหียนภาษาจีนเนี่ยยายเหียนภาษาอังกฤษยายเหียนภาษาจีนภาษาอังกฤษหนูภาษาจีนสบายดีว่ะเสด็บ่หูยังไม่ได้เห็นเธอคอยฮักเจ้าว่ะเสด็บ่หูเนี่ยกูลูกก้อสินะบอกไอ้นี่บ่หูหเนาะแต่ว่ายักเหียนเนาะบ่เลยแต่ว่ยักเหียนภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอ๋อนี่เป็นความฝันของน้อง ไปยงเขาเห็นเสี้ยงเงินไล่พดเห็นบุได้มีมีมีคนไปเหียนบ่อยู่บ้านนี้นะมีเขาเหียนเดือนนึงเขาได้เขาเห็นบูเลยเพราะว่าเสี้ยงเงินไล่สูงอ๋อโหแต่ว่าเสี้ยงเงินไล่นี่ก็เป็นความฟั่นความมักมักเรื่องการไฟเหียนทุกคนข้องเศร้าโม้ น้องประยงเศร้านอยน้องประยงเพิ่มยักเหียนภาษาจีนอันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียวทุกคนาเพราะว่าน้องก็ยักเพิ่มถักษะเรื่องการเบาภาษาจีนรสร้างกฤษเพื่อจะได้ไปเบาเรื่องไปเฮดเวียกไปห้าเลี้ยงสีครอบครัวเนี่ยอนาคตของน้องนนให้ดีให้พวพัานสร้างคมกับง่ายทุกคนนี่ก็เป็นความคิดที่ดีเลยเดี๋ยวสุดท้ายนี้เนาะ บาคิงข้อไว้ผ่อนให้น้องประยงตั้งใจเฮียนเดอ้อเฮียนให้จบเด,อด้อโมบายเดอ้อให้จบหมเจ็ดเดอ้อเดี๋ยวเรื่องการเฮียนภาษาจีนเนี่ยซาจีนมาสร้างกิษทั้นเนาะอันนี้ก็ฟากกบวนฟากดอกคณะฮะกเราเพื่อใจดีเห็นผู้ที่ยักทรงเสริมการทําการเฮียนข้ององก็สสมารถท่งเสริมใดเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เบาเคิงกับน้องประยงสำหรับคลิปวิดีโอนี้สิไ้ข้อลา่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ไไเจอกันในคลิปมาเดี๋ยวต่อไปจะให้น้องประยุกขวกินแตงกินที่อาหารซีนมูที่บอคิงเอามาให้น้องนะให้น้องเศร้าเพิ่นกินเพระาะว่าทางพี่โตงเพิ่งยักเข็นน้องประยงแตงกินน้องประยงสำหรับคลิปนี้ประยุข้อลาไปก่อนเด้อกับบอคิงสบายดี <c oughs> ไปดีไปก็ดีไปไปด 妈，我好累，我明天就走了。嗯嗯嗯